เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนะครับ Mistyboyz นะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase นะครับ เกมนี้ก็คล้ายๆกับ เกมของ Dead by Daylight นะครับ เป็นแนวแบบ Killer กับ Sur เหมือนกันครับ Sur ก็จะเป็นฝ่ายหนู ส่วน Killer ก็จะเป็นฝ่ายแมวครับ โอเค แต่จะเป็นแบบว่า Dead by เวอร์ชัน 2D อะเรียกงี้ดีกว่านะ
Okay.
โอเคครับไปมาดูว่าวันนี้ผมจะเล่นตัวอะไร โอเค ผมจะเลือกเป็นฝั่งหนูนะ จัดการ Tom เลย โอเค ขณะนี้มีหนูจำนวนมาก ไม่เอาจะเล่นหนูเหมือนเดิมไปครับ เป็ด หน้าเป็ด นอนเป็ด หาห้องอย่างเร็ว มีคุณเบฟเกียร์เหรอ เบฟเกียร์เป็นแมว ไม่ใช่เบฟเกียร์ดิ มันเป็น U มันเป็น AU ไม่ใช่ EA อุ๊ย ทำไมตัวที่สองน่ารักจังครับ นี่จับพุงหน่อย จับพุง นี่ดูพี่ นี่ครับ วันนี้ผมก็จะเล่นเป็นตัวของ นักกระบี่ Jerry นะครับ ตัวเนี้ย อุ๊ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ น่ารักมาก เป็นมาร Jerry เหรอ อุ๊ย เดดบายมา เป็นมาร Jerry เนี่ยครับ ตัวนี้ skill ก็จะมี skill นี่ครับกระบี่แอปเปิลนะครับ ตัวนี้ก็ กินแล้วจะฟื้นฟูเลือดนะ แล้วก็ ลบสถานะออก ส่วน skill ติดตัวก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีครับผม แล้วก็มีกระบี่เอาไว้ตี stun ฆาตกรได้3ครั้งครับ โอ้ยลืมกด โอเค ไป ลุย น่ารักจังอะหนูอะ แมวเบ่งกล้ามด้วยว่ะ แมวมีกล้ามไม่ดูดิ โอเค เด่นสุดในรอบนี้ ได้แก่ Jerry โจรสลัดครับผม โอเค มาตอนมาเริ่มแรกก็จะให้ทำการ สำรวจ ผมจะเอาเป็นห้องนี้แล้วกัน ไป ไอ้หนู โอเคครับ แล้วก็หาชี EXP นะ เฮ้ย ยังไง ปิดประตูใส่หน้า ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอเคขึ้นได้อุ้ยแมวตามผมมา ปิดประตูเสนาอุ้ยชีต EXP ครับเจอละตัวเนี้ย นี่เก็บมานี่ ไม่นะเต้าแมว อุ้ยเราเจอชีสธรรมดาด้วย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ปิง40มีชัยไปกว่าครึ่งครับ เฮ้ย ขังแมว ปิดประตู นี่ครับเราหาครบ3อันแล้วนะดูจากตรง ข้างบนตรงกลางครับ โอเคมาเราได้ EXP เพิ่ม นี่อาวุธจะเป็นดาบ ตีได้3ครั้งแล้วก็เอาเป็นเพิ่ม อันนี้ไปแล้วกัน ห้องครัวไม่มีห้องใต้ดินห้องนอน เอาเป็นห้องครัวแล้วกัน โอ้ย มีหนูวางกับดักด้วยมันเอาเรื่องครับตัวนี้ โอ้ย ร้อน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  เราต้องไปทำการแบกชีส เพื่อนเรากำลังโดน เฮ้ยเฮ้ย แต่ก่อนไม่มีหมาเดี๋ยวนี้มีหมาแล้วเหรอ ฮะไอ้เต้าหมา นี่ครับแบกชีสนะฮึบ นี่เนี่ยกระโดดใส่หน้าหมา ดึง นี่ใส่รู เฮ้ยเก็บอาวุธไว้ก่อนเราต้องเก็บอาวุธไว้ใส่มือเสมอ โอเค เนี่ยตอนดันอาวุธมันไม่หล่นไงเราก็เลยเก็บใส่มือไว้ เพื่อนเราจุกอยู่อะ เพื่อนเราจุกอยู่กลางแมป อยู่บนบันไดลิง ดูดิตอนผลักหน้าแบบอย่างฟินครับผมเงอะมาก ผักชีสำเร็จยังเหลืออีก4ชิ้นโอเค ไหม โอเคครับไปอุ้ยมีชีสข้างบนด้วยเหรอ สายขนชีสต้องมา เฮ้ยเพื่อนเราโดน ไม่นะ ไม่นะเพื่อน ขึ้นไงครับเนี่ย เก็บโอเค อุ้ยลืมช่วยเพื่อนครับสาย support ไป let's go my friend นี่แน่ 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 เจ็บเท้าไปเลยเจ้าแมว อย่าโดนน้ำแข็งพี่ นี่แน่น้ำแข็งน้ำแข็ง ไปแล้ววู้ อุ้ยโคตรแรงเลย skill โคตรแรง อุ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ เจอหมาเจอหมาระวังเจอหมา ยังไงยังไงยังไง ลื่นอีกเปล่าลื่นอีกเปล่า ไม่จะตายแล้ว เฮีย โดนจับใส่เสาครับผม เฮ้ยมันดื่มน้ำยาอะไรวะน่ะ ฆาตกรสายเฝ้า นี่มาเล่นเกม Tom and Jerry มีฆาตกรสายเฝ้าอยู่เหรอครับเนี่ย จริงเหรอเพื่อนเพื่อนจะเฝ้าจริงเหรอ ชิ้นเดียวนะเนี่ย Help me โอ้ยฆาตกรเฝ้า ช่วยด้วยฆาตกรเฝ้า อ้าว มันสตันแล้วเพื่อนช่วยด้วยฆาตกรเฝ้า ช่วยด้วยฆาตกรเฝ้า อ้าวไอ้เต้าแมวหล่น นี่ครับกินฮิวนะ มันจะเป็นการฮิวเลือดเห็นไหม ผมขึ้นข้างบนดีกว่าครับ มาไปจอรู้จอรู้จอรู้ กินอาหาร โอเค อุ้ยอุ้ย ยิงยิงยิง ระวังโดนตี โอ้โอ้โอ้อะไรกันครับเนี่ยโคตรเยอะเลย ได้น้ำไหมได้น้ำไหม โอ้ย ไปก่อนไปก่อนต้องหาของไปโยนใส่ครับ อย่างเช่นไดนาไมต์ชิ้นนี้ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่แข็งไปแข็งไป เก็บจานขึ้นมาครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ตายตาย โอ้ยโดนตี เจาะรูเพื่อนเจาะรูเจาะรูเจาะรู สวยครับสวยครับน้องๆสวยครับ ต้องหาอะไรมาโยนใส่ครับไอเนี้ย โอ้ยโดนตีอีกแล้ว จุกจุก จุกเข้าท่อจุกเข้าท่อ กินครับกินแอปเปิลเพิ่มเลือด อันนี้เก็บได้ปะเนี่ยค้อนเก็บไม่ได้เหรอ หลบได้หลบได้ นี่แน่ อย่าเพื่อนเรานี่แน่เราช่วยเพื่อน ฮิวเพื่อนโอเค สวยครับนี่เราก็จะชนะแล้วนะไปไอ้ตาหนู สวยครับน้องๆ อุ้ย ผมไม่มีผีครับเนี่ยผมโดนจับแขวน จูปิดครับ สายร่วมมือ กลับไปห้องโถงโอเค โอเคครับเป็นไงสำหรับตัวนี้เก่งป่ะตัวเนี้ยผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะตัวของ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู เป็นตัวไหนอะเนี่ยตัวนี้ครับ เนี่ย มันจะเป็น Jerry นักกระบี่ครับ นี่เลยนะ skill ก็ตามเนี้ย สามารถฟื้นฟูจากสถานะอ่อนแอได้เพิ่มขึ้น เนี่ยดีใช้ได้ครับสำหรับสายเขาเรียกว่าสายอะไรนะ สายต่อสู้ครับสาย fighter นะตัวนี้ก็เก่งเอาเรื่องอยู่ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยครับหรือว่ามีแบบว่า challenge คำถามหรือว่ามีอะไรแนะนำสำหรับเกมนี้ หรือว่าอยากให้เล่นต่อก็ได้นะครับพิมพ์บอกได้นะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย